ประเดิมกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวการทุจริตข่าวฉาวของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะตำรวจเนี่ยบุกจับนายช่างโยธาสังกัดกรุงเทพมหานครเรียกรับสินบน 9 ล้านบาทเพื่อแก้แบบทำถนนไม่ให้ตัดผ่านสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งย้อนกลับไปช่วงเช้าเวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.นะคะสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะบุกจับขบวนการทุจริตของเจ้าหน้าที่สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครโดยลงพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด 5 จุดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานีและนครราชสีมาค่ะโดยเป้าหมายหลักนะคะอยู่ที่บ้านพักในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นบ้านของนายพิมพงศ์นายช่างโยธาชำนาญงานกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครหลังสืบทราบมานะคะว่ามีส่วนร่วมในขบวนการเรียกรับสินบน 9 ล้านบาทเพื่อแก้แบบถนนแนวเขตโครงการถนนเลียบวารีไม่ให้สร้างตัดผ่านสนามกอล์ฟในพื้นที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะเมื่อไปถึงเนี่ยก็พบว่าเป้าหมายกับภรรยาเนี่ยกำลังพักผ่อนอยู่ค่ะซึ่งในบ้านนะคะก็ยังพบรถราคาหลายล้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz นะคะ Camry แล้วก็ Big Bike Harley Davidson รวมทั้งหมด 5 คันค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องนี้ถึงหูคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งคุณชัชชาติเนี่ยเปิดเผยว่ากทม.ทราบเรื่องแล้วก็ดำเนินการร่วมกับตำรวจปปป.ตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนะคะเพื่อที่จะรวบรวมหลักฐานการเรียกสินบนในครั้งนี้ค่ะซึ่งทางกทม.ก็ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ปปป.นะคะจนหลักฐานเนี่ยเพียงพอก็นำมาสู่การจับกุมได้ในที่สุดนะคะคุณชัชชาติบอกอีกค่ะว่านอกจากกรณีนี้แล้วเนี่ยยังมีอีก6รายนะคะที่กระทำทุจริตในลักษณะแบบเดียวกันค่ะซึ่งคุณชัชชาติยืนยันว่ากทม.จะไม่อดทนต่อการทุจริตแต่ต้องเปิดโอกาสให้ทางหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่นะคะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีหลักฐานเพื่อที่จะมัดตัวคนที่กระทำความผิดค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกทม.ก็รอข้อสรุปจากทางปปป.นะคะเพื่อที่จะตั้งคณะกรรมการทางวินัยสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปค่ะซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยโทษสูงสุดก็คือไล่ออกนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณชัชชาติกันค่ะ
เดี๋ยวก็ดำเนินการตามกระบวนการไปครับ ก็คงต้องมีตั้งกรรมการมาตามขั้นตอนนะผมว่าคงไม่ได้ใช้เวลานานหรอกถ้ามีหลักฐานชัดเจนครับ ผมว่าตอนนี้สังเกตเลยว่าคนกล้ามาบอกเราเยอะขึ้นนะผมว่าจะเห็นว่าผู้ประกอบการต่างๆที่เขามีการถูกเรียกรับต่างๆมีคนกล้ามาแจ้งเบาะแสกับเรามากขึ้นเพราะว่าเขารู้ว่าเราเอาจริงเอาจังไงงั้นผมว่านี่ก็เป็นส่วนที่ดีมากๆเลยคือขั้นแรกคือเรา เอาจริงเอาจังใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่โดน รีดไถหรือว่าโดน ก็จะมากล้ามาบอกเราพอกล้าบอกเราเราไม่ใช่ว่าเอาไปทุบใต้พรมเราก็ดำเนินการต่อเนื่องอันแรก อันที่สองผมคิดว่าเรื่องข้อมูลที่เปิดเผยให้ชัดเจนใช่ไหมมีระเบียบต่างๆชัดเจนว่ากระบวนการเป็นอย่างไรอะไรที่ขึ้นออนไลน์ได้ออนไลน์การเปิดเผยกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างให้โปร่งใส อันนี้คือว่าให้มัน คนเข้าถึงข้อมูลหรือเป็นพวก Open Data มากขึ้น อันที่3คือลดการใช้วิจารณญาณของบุคคลลงถูกไหมทุกอย่างก็คือมีขั้นตอนชัดเจนว่าจากนี้ไปนี้อย่างท่านรองวิษณุพยายามทำการขออนุญาตออนไลน์ให้มากขึ้นใช่ไหมคือไม่ต้องมาเจอหน้าตัว แล้วก็มีกระบวนการชัดเจน ถ้าผ่านตามหลักเกณฑ์ตามพรบอำนวยความสะดวกก็ได้รับอนุญาตทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คงทำหลายๆด้านไปพร้อมกันแต่ผมคิดว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะ ถ้าเกิดเราได้รับฟังเสียง feedback จาก
ทางด้านของคุณธวัชชัยนภาศักดิ์ศรีค่ะผู้อำนวยการสำนักการโยธานะคะก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยค่ะว่านายพีมพงศ์คนนี้เนี่ยทำงานตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญงานกลุ่มงานสำรวจและแผนที่1กองสำรวจและแผนที่ที่ดินซึ่งตอนที่นายคนนี้เรียกสินบน9ล้านบาทค่ะก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายช่างโยธากองจัดกรรมสิทธิ์สำนักงานโยธาซึ่งทีนี้ค่ะมันก็มีรายงานข่าวนะคะว่าคดีนี้เนี่ยผู้เสียหายเคยเข้ามาปรึกษากับคุณขจิตชัดวานิชอดีตปลัดกรุงเทพมหานครค่ะว่าถูกเรียกรับสินบนจำนวน11ล้านบาทเพื่อแลกกับการช่วยแก้ไขแบบแนวเขตในโครงการดังกล่าวซึ่งตอนนั้นคุณขจิตค่ะก็เลยมีการประสานกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.และตำรวจปปป.จากนั้นก็เลยสืบสวนกันแบบลับๆนะคะโดยใช้เวลาประมาณ 6-7 เดือนก่อนที่ทางผู้เสียหายค่ะจะมีการล่อซื้อด้วยจำนวนเงิน9ล้านบาทเพื่อใช้เป็นหลักฐานทีนี้ก็โป๊ะแตกค่ะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็นำมาสู่การจับกุมในที่สุดค่ะ
อืม